ค่ะ
ด้วย อยากอยากให้ป้านิดเล่าให้ฟังหน่อยว่าโอเค เราถูกกล่าวหาว่าอะไรยังไงแล้วก็
คือ
ครับ
วันนั้นนะคะ ธรรมศาสตร์รังสิตนะศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตแนวร่วมธรรมศาสตร์รังสิตเขาจัดขึ้นมาแล้วเขาก็จัดการปราศัยต่างๆแล้วเขา มีผู้ฟังกันเยอะนะคะเขาบอกว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับปัญหาการเมืองเกี่ยวกับปัญหาอะไรเนี่ย ขึ้นมาได้เขาเรียกสิบคนนะคะเราก็ยกมือขึ้นเราเป็นคนที่ห้าค่ะเราก็มีปัญหาต่างๆแต่ละคนก็พูดกันไปนะคะวันนี้ดิฉันมาพูดถึงว่าการทำรัฐประหารแต่ละครั้งเนี่ยพูดด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยนะคะถึงสิบสามครั้งเนี่ยนะคะ ทำไม ทำไมการรับรองการทำรัฐประหารเนี่ยมันถึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมคะแล้วการทำรัฐประหารเนี่ยใครอยู่เบื้องหลังใครรับรองการทำรัฐประหารใช่ไหมคะ มันก็รู้อยู่แล้วอ่ะถ้าบอกคุณไม่รับรองการทำรัฐประหารมันก็ใช่ไหมคะไม่มีการล้มตายไม่มีการต่อสู้ไม่มีการอะไรต่ออะไรคือนี่เราพูดความจริงไม่ได้พูดความจริงเกี่ยวกับสถาบันเกี่ยวกับอะไรไม่ได้หาว่าเราผิดหาว่าเราหมิ่นประมาทร้องเพลงก็ไม่ได้ร้องเพลงก็หาว่าเป็นการลบหลู่เป็นการอะไรเนี่ยป้ายสีมันไอ้กฎหมายเนี่ยไอ้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นกฎหมายทาสกฎหมายแบ่งชนชั้นนะคะ ผู้ประชาชนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดความจริงเลยพูดความจริงก็เป็นสิ่งที่ผิดที่ฉันต่อสู้มันตั้งแต่สิบสี่ตุลาแล้วห้าสิบหกสิบปีแล้วนะคะ มันไม่ได้ประชาธิปไตยหรอกประชาธิปไตยเมืองไทยที่เขาไม่ให้ง่ายๆหรอก เพราะมันมีชนชั้นอยู่มันมีรัฐซ้อนรัฐอยู่ใช่ไหมฮะเขาไม่ให้หรอก เสรีประชาธิปไตยนี่ยากมากเลยการทำรัฐประหารแต่ละครั้งเขาก็สนับสนุนพูดความจริงก็เป็นสิ่งที่ตายใช่ไหมคะคือดิฉันเห็นว่าไหนๆนะตอนแรกก็จะต่อสู้ใช่ไหมเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วถ้าบอกเข้าคุกก็สามปีใช่ไหมเราก็บอกไม่เอาเราไม่ยอมอ่ะไปตายในคุกตายข้างนอกคุกดีกว่าก็คือต้องรับสารภาพไม่รู้ว่าวันที่สิบแปดนี่ผลจะออกมายังไงไม่ทราบนะคะเนี่ยกฎหมายกดขี่ข่มเหงเอารัดเอาเปรียบเนี่ยนะไม่มีทั่วโลกที่ไหนก็มีอย่างเงี้ยไอ้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ใช่ไหมกฎหมายทำร้ายประชาชนแต่อะไรอ่ะคุ้มครองครอบครัวหนึ่งเนี่ยคิดดูสิมันเป็นธรรมไหมทั่วโลกก็มีอย่างนี้ไหม
ครับ
มีแต่ประเทศไทยเนี่ยแหละที่กดขี่ข่มเหง
อืมโอเคครับทีนี้เอ่ออยากอยากถามป้านิดเพิ่มเติมครับว่าเอ่ออยากให้เล่าให้ฟังว่าโอเคพอวันที่เรารู้ว่าโอเคเราถูกดำเนินคดีเนี่ย
ค่ะ
วันนั้นเนี่ย แบบความรู้สึกเป็นไงบ้างแบบ
โอ้ย
รู้รู้ได้ไงก่อนก็ได้ครับว่าแบบโอเค
อ๋อเขาเขาส่งหมายมาที่บ้าน
เอาส่งไปที่บ้านใช่ไหมครับ
อ่าส่งที่บ้าน
ครับผม
เรียนก็เป็นอะไรเป็นอะไรต่อสู้มันต่อไปเพราะไหนๆก็สู้มานานแล้ว
ครับ
ไม่ไม่ยอมแพ้หรอกเพราะว่าถ้าเกิดเรายอมแพ้ไอ้พวกเผด็จการนี่เมื่อไหร่นะ ประเทศชาติก็ชิบหายแล้วนะ
อืม
ใช่ไหมต้องมีคนที่กล้าขึ้นมา
ครับ
ยืนหยัดในการต่อสู้สิ่งที่ไม่เป็นธรรมใช่ไหมคะอย่างนั้นกำหนดออกมาในรัฐธรรมนูญเลยคนที่
อืม
สนับสนุนการทำรัฐประหารเนี่ยนะไม่ผิดตลอดชาตินี้ กำหนดในในรัฐธรรมนูญเลยไม่ใช่เราเป็นคนพูดเป็นคนผิดจะเอาเราเข้าคุก
ครับ
ร้องเพลงไม่ได้ที่แล้วก็เพลงนี้อีกสักกี่เดี๋ยวก็อีกสักกี่วันเดี๋ยวก็อีกสักกี่คนจึงจะหลุดพ้นจากเผด็จการอีกกี่ ปะหะเดี๋ยวอีกกี่ลูกหลานจึงจะต้านทานอำนาจทมิฬ กี่วีรชนที่ร่วงหล่นผมทับแผ่นดิน กี่เลือดหลั่งรินจึงเกิดก่อประชาธิปไตย กี่อากระสุนที่เนรคุณต่อประชาชน เอกกี่กลุ่มโจรจึงจะขุดโค่นให้สิ้นซากไป กี่พฤษภากี่เดือนตุลาอีกกี่ตำนาน คำตอบเหล่านั้นเพื่อนเอ๋ยอยู่ในสายลม
โอ้สุดยอดมากแล้ว
มีสักกี่คนที่จะหลุดพ้นจากเผด็จการ อีกกี่ลูกหลานจึงจะต้านทานอำนาจทมิฬ กี่วีรชนที่ล่วงหล่นถมทับแผ่นดิน กี่เลือดหลั่งรินจึงเกิดก่อประชาธิปไตย
อ่าโอเคขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้กับ
มาถึงเวลาแล้วนะคะมาถึงเวลาที่พวกเราเนี่ยนะคะที่จะลุกขึ้นมาทวงอำนาจของเราคืน
ครับ
ไม่ปล่อยให้พวก เดรัจฉานทั้งหลายเนี่ยไอ้ไอ้พวกไอ้พวกที่ก่อการทำเข็ญกับประชาชนเนี่ยนะคะมันจะได้รู้สึกว่าประชาชนเนี่ย
อ่า
จะลุกขึ้นมาต่อต้านมันอำนาจของประชาชนที่แท้